จัดการไม่ได้อ่ะอืม ทำอย่างนี้ dislike เยอะแน่ผมบอกก่อน อ้าวสวัสดีครับพบกับช่อง New World แล้วก็เกม BnB M นะฮะผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะฮะผมก็จะพามาทำความรู้จักกับเกมนี้กันก่อนนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมออนไลน์นะที่ให้เราเนี่ยวางลูกโป่งน้ำนะฮะเพื่อระเบิด เพื่อนะฮะซึ่งใครเก็บแต้มได้ก่อนเนี่ยก็ชนะแล้วตามหลักของเกมแล้วเกมมันก็ต้องมีแพ้ชนะนะฮะซึ่ง โหมดการเล่นของเกมนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ ตั้งแต่ อะไรฮะมีลงแรงนะฮะมี สี่ วี สี่ มี สอง วี สอง มี สาม เรียกว่าเยอะแยะกันเลยนะฮะแต่ว่าโหมดเนี่ยมันจะ สลับไปเรื่อยๆนะฮะแบบว่าเออไม่ใช่โหมดนี้แบบดูหนึ่งซีซั่นนะฮะอาจจะ สองหรือสามชั่วโมงก็ได้ที่อาจจะเป็นโหมดเท่าที่ผมสังเกตมานะ อ่าข้อสนุกของเกมนี้คืออะไรความสนุกของเกมนี้เนี่ยมันก็คือ นี่ฮะ การวางลูกโป่งน้ำแล้วก็การใช้ super skill หรือว่า skill ต่างๆฮะซึ่ง super skill เนี่ยมันก็จะมี หลากหลายเยอะแยะแตกต่างไป นะบางอันก็ดีบางอันก็กากแล้วก็เนี่ยเป็นอุปกรณ์เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยของเรานะฮะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันเนี่ยเราจะพามา ทำความรู้จักกับเกมนี้ก่อนนะฮะ เริ่มจากระบบแรก นะก็เป็นระบบตัวละครหรือว่าตัว ไอ ดี ของเรา นะซึ่งตัวละครเกมนี้เนี่ยมี เยอะมากๆมีแบบหลายตัวให้เราเลือกเลยนะฮะแล้วแต่เราว่าถนัดตัวไหนชอบเล่นตัวไหนครับซึ่ง ตัวที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็ อันนี้นะครับเพราะว่า status มัน ค่อนข้างดีนะครับนี่จำนวนลูกโป่งน้ำบวกสองความแรง หนึ่งเริ่มต้นนะความเร็วบวกห้า โอเคนะครับต่อไปก็เป็นระบบ สัตว์เลี้ยงนะซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องสุ่มหาจากไอ้เจ้า กาชานี้นะฮะซึ่ง กาชาเนี่ยก็ ใช้สามร้อยเหรียญใช่ไหม สามร้อยเหรียญในการสุ่มหนึ่งตัว ซึ่งสัตว์เลี้ยงเกมนี้เนี่ยก็ เยอะนะฮะแต่ตัวเนี้ก็ skill ดีแตกต่างกันไปนะฮะอ่าอย่างตัวที่ผมใช้อยู่ก็ มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดใช้งานเป็นเข็มอัตโนมัติ นะผมก็ไม่รู้ว่าเอามาทำอะไร ว่าเป็นระบบเหรียญนะฮะ ระบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องอ่าถึงเลเวลหายไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปดูเองในเกม แล้วมันก็จะปลดล็อกนะฮะ ซึ่งเหรียญเนี่ย skill โอ้โหเยอะมากๆ เรียกได้ว่าระบบเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ อ่าไม่พุ่มพามพามเพนะฮะ ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นะฮะเป็น ลีกสุ่ม ฮะสอง วี สอง ก็ก็ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะก็ อย่าว่าผมแล้วกันนะ เอาละครับเริ่มแล้วนะกติกาของโหมดนี้ก็คือ ใครห้าแต้มก่อนชนะนะฮะง่ายๆอย่างนั้นเลย ครับเราก็ต้องระเบิดเปิดทาง เพื่อที่จะไปสู้กับ ศัตรู นะฮะ โหมดนี้มันก็ง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะชนะไอ้คลิปแรกให้ดู วันนี้ ไปละหมดไปละ เออ ไม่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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา บอกแล้วนะครับแต่ว่าผมผมผมเล่นเกมไม่เก่งนะฮะ เอาเว้ย ควรเอาลงช่องไหมฮะ ควรเอาลงช่องไหม เอาไม่ต้อง เอาลง dislike เยอะแน่ผมบอกก่อน เอาผมจัดการไม่ได้อืม
จัดการ ไม่ได้อะ
อืม อ่าเก็บไปหนึ่ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเก็บไปแล้ว คลิปแรกมันจะแชมป์เสมอนะฮะไม่ว่าจะทีมไหน อืม ผมก็อยากเอ็นเป็น เอ็ม วี พี อยู่ ปกติเล่นเกมเนี่ยจะเป็นพวกถ่วงทีมเขานะ แต้มเดียว อือ ซะแล้วนะฮะเกมนี้ก็เอาเอาแมตช์เดียวพอก่อนโอเคเอาเดียวพอก่อนนะซึ่ง เอ พี บี เนี่ยก็ เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่นะครับ โอเคฮะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ครับ อ๋อเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งปิดคลิปผมนะครับจะบอกว่า ตอนนี้ช่องเราใกล้ถึงสองร้อยซับแล้ว มาช่วยกันมากด ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ถึงสองร้อยซับสักที นะผมทำคลิปมาตั้งนานไม่แตะสองร้อยสักที อืม ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย